กลุ่มนี้ลุ้นรับข่าวดีลุ้นแจกเงิน 1,500 บาท เช็คสิทธิ์รับเงินตลอดชีพด่วนอนุมัติล่าสุดแล้วหรือยัง ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ 10 กรกฎาคม 2565 และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล และข่าวดีล่าสุดนะคะ มีลุ้นแจก 1,500 บาทตลอดชีพ กลุ่มไหนจะได้รับสิทธิ์ กลุ่มไหนเป็นผู้โชคดี รายละเอียดจะเป็นอย่างไร ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ ข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะนำข้อมูลข่าวสารมาจาก Facebook Fanpage คุณอนุทินชาญวีรกุล โดยเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2565 ที่ผ่านมา ที่สนามกีฬาเทศบาลตำบลหนองแค จังหวัดสระบุรี นายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยนายวัชรพงษ์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์เกียรติภูมิ ปลัดกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์โอภาส อธิบดีกรมควบคุมโรค และผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข ได้มีการเปิดงานมหกรรมคนสระบุรีร่วมใจเก็บให้เกลี้ยงไม่เลี้ยงยุงลาย พร้อมมอบเกียรติบัตรแก่อสม.และหน่วยงานระดับอำเภอ และปล่อยคาราวานอสม.รณรงค์ให้คนในชุมชนสำรวจและกำจัดลูกน้ำยุงลาย โดยมีหน่วยงานภาคีเครือข่ายในพื้นที่ทุกภาครัฐ เอกชน และอสม.เข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งในงานนี้นะคะได้บอกไว้ว่าสำหรับอสม.นั้นนะคะ ยกระดับให้เป็นหมอคนที่1ในนโยบาย3หมอ ซึ่งท่านจะเป็นหมอประจำบ้านยังเปิดอบรม เพื่อให้ท่านเป็นผู้ช่วยพยาบาล งานของทุกท่านมีความเสี่ยงโดยเฉพาะสถานการณ์โควิดยังไม่หมดไป สิ่งที่ต้องย้ำเตือนนะคะคือ ขอให้มารับวัคซีนเพิ่มกระตุ้นเข็มที่ 3 เมื่อรับเข็ม 3 ถึง 3 เดือนแล้วก็สามารถมารับเข็ม 4 ได้ วัคซีนมีประโยชน์อย่างยิ่งในการช่วยลดความรุนแรงของโรค นอกจากนี้ยังได้กล่าวถึงค่าเสี่ยงภัยว่า วันนี้อสม.ได้ค่าเสี่ยงภัยเพิ่มเติมจากเดิม 500 บาท เมื่อบวกกับค่าตอบแทนเดิมนะคะ จะมีค่าตอบแทนรวมที่ 1,500 บาท แต่เมื่อโควิดหมดไปแล้วค่าตอบแทนลดไป500 บาทสำหรับท่านเองและกระทรวงสาธารณสุขก็มองว่าต้องหาวิธีที่ทำให้พ่อแม่พี่น้องชาวอสม.ได้เงิน 1,500 บาทตลอดชีพพร้อมผลักดันให้สอดคล้องกับความทุ่มเทความพยายามในหน้าที่ในการปฏิบัติงาน ซึ่งในส่วนนี้ได้คิดไว้เสมอและพยายามหาทางออกให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอสม.ได้ในสิ่งที่ควรได้แต่ก็มีบางกลุ่มนะคะบอกว่าเป็นการใช้งบประมาณที่ไม่คุ้มค่าแต่ว่าเห็นต่างอย่าลืมว่าเงินให้อสม.อสม.ก็ใช้จ่ายในประเทศเงินไม่ได้หายไปไหนหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจของไทยย่อมเป็นเรื่องดีก็เป็นข่าวดีนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวอสม.คุณอนุทินนะคะก็พร้อมที่จะผลักดันค่าตอบแทน 1,500 บาทตลอดชีพมาลุ้นกันนะคะว่าจะได้รับจริงหรือไม่และจะเริ่มจ่ายเมื่อไหร่ทางช่องจะรีบติดตามข่าวสารในเรื่องนี้มาอัปเดตให้ทุกท่านได้ฟังกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะทางช่องจะรีบมาอัปเดตข่าวสารให้พ่อแม่พี่น้องได้ทราบโดยเร็วที่สุดค่ะสำหรับวันนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ